รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่คอยโอนมาเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำสารคดีวิชาเกินสัตว์โลกด้วยนะครับและสำหรับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนก็สามารถโอนมาได้ในบัญชีนี้เลย episode นี้จากคุณ Bling Army One Momo Land M อะไรไม่รู้ <laughs> ชื่อแม่งโคตรยาวเลย <laughs> ขอมาเรื่องตัว ออสเกมบ็อกนะครับอ๋อสายแอฟริกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูสายกวางแอฟริกันกันนะวันนี้ลุยกันเลยครับ กูกินหญ้าอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวิ่งชนมากัดกูวะโอ้โหแสบแสบโอ้ยโอ้ยมีซ้ำกูด้วยโอ้โหแมงอะไรมาไล่กัดตูดกูวะเนี่ย กูรู้สึกวิงเวียนศีรษะแม่งยังไงไม่รู้กูไส้ติ่งแตกตายดีกว่า <laughs> ไอ้ที่โดนนะเขาเรียกลูกตะกัวเพื่อนถ้าพูดถึงแก๊งออกแล้วก็นะครับโอ้ยออกเสียงยากชิบเป่งเลยโอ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  <laughs> เขาออกว่า ออริกซ์ นะครับมีเสียง X ข้างหลังด้วยก็ประมาณนั้นแหละนะครับถ้าเราดูผิวเผินแล้วมันก็เหมือนกับพวกแก๊งกวางที่อยู่ในทุ่งหญ้าอาฟริกาใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่กวางนะครับแต่จริงๆแล้วอีพวกนี้เนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกับวัวควายบ้านเรามากกว่ากวางอีกนะอ๋อยังไงเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปไขข้อข้องใจกันในวิชาเกินสัตว์โลกใน EP นี้เลยละกันนะครับ ออริกซ์ เดอะ ฮอน ไปแล้วสมอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิชาเกินสัตว์โลก season 5 ถ้าพูดว่าอาฟริกาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนก็จะให้ความสนใจกับพวกสัตว์นักล่าใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสิงโตไม่ว่าจะเป็นชีต้าไฮยีน่าจระเข้อะไรกันเนี่ยแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์เคี้ยวเอื้องในอาฟริกาเนี่ยนะโหมีมากโขเลยนะครับมีให้เลือกกินเยอะแยะเลย <laughs> มึงยังจะกินมันอีกเหรอวะน่าจะไส้แตกตั้งแต่ชนตอแล้วแหละแง่แซะละยิ่งในอาฟริกาเนี่ยนะยืนกลางแจ้งขนาดนี้เนี่ยไม่โดนลุมสกรรมก็บุญโขแล้วแหละพี่แกไม่กลัวเลยเนาะหมาในเนี่ย <laughs> โดนล้อมเขาแล้วนะรู้ตัวปะเนี่ย ไอตัวที่โดนล้อมเมื่อกี้นี่แหละมันเรียกว่า ออริกซ์ นะครับชื่อมันอาจจะฟังไม่คุ้นหูบ้านเราเท่าไหร่เนาะอ่านชื่อออกเสียงอะไรก็ยาก <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับ EP นี้น้องเขาขอมาเนาะก็เป็นตัวแปลกๆสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในอาฟริกาเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วพี่ออริกซ์พวกนี้เนี่ยนะเคยเกือบสูญพันธุ์มาแล้วนะเฮ้ยบอกให้แต่ก็ผ่านพ้นวิกฤตมาได้นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นสัตว์อนุรักษ์ที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งเลยแหละแต่เขาก็ยังแอบล่ากันอยู่นี่ขนาดพี่แกติดไซเตสหนึ่งนะเนี่ย <laughs> ไม่เกรงใจกฎหมายกันเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก่อนที่พวกมันจะถูกล่าและเกือบสูญพันธุ์อีกรอบเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับพวกออริกซ์กันบ้างดีกว่า <laughs> ยิงกูอีกแล้วไอ้พวกมนุษย์ส้นตีนก่อนอื่นเลยนะครับแล้วก็คงจำเป็นที่จะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า ออริกซ์ นะครับจริงๆแล้วคำว่า ออริกซ์ มันเป็นชื่อเรียกสัตว์ที่มันมีรูปร่างคล้ายกวางนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กวางเนอะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วพวกมันก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเคี้ยวเอื้องที่มีกีบคู่นั่นเองนะครับคุ้นไหม ควายบ้านเราก็อย่างนี้แหละ <laughs> ที่บอกไปอะนะครับจริงๆแล้วเจ้าออริกซ์เนี่ยนะมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในวงวัวควายนะครับไม่ได้อยู่ในแก๊งกวางนะแต่จะแบ่งวงย่อยออกมาเป็นแก๊งแอนทิโลปอีกทีนะครับอ้าวแอนทิโลปอีกแล้วคืออะไรวะ <laughs> เอางี้นะครับสำหรับเผื่อคนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายพอสังเขปละกันเนาะแม่งสับเยอะจริงเลยวันนี้แอนทิโลปนั่นก็คือสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกวางนั่นแหละแต่มันอยู่ในวงวัวควายนะมันเป็นญาติกับวัวควายกับแกะกับแพะอะไรประมาณเนี้ยส่วนถิ่นที่อยู่ที่จะพบแอนทิโลปพวกนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะพบในอาฟริกากับในแถบยูเรเซียนะครับบ้านเราไม่มีนะครับ ซึ่งสิ่งที่ง่ายๆเลยสำหรับการจำแนกแอนทิโลปจากกวางเนี่ยนะเขากวางกับเขาแอนทิโลปมันไม่เหมือนกันนะครับเขาแอนทิโลปส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเกลียวๆแบบนี้และข้างในกลวงนะครับคือเขาโตมายังไงก็โตมาอย่างนั้นเลยนะไม่สามารถลอกได้เหมือนกับเขากวางนะครับส่วนเขากวางเนี่ยจะกิ่งก้านสาขาเยอะประมาณเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะลอกได้นะส่วนในบ้านเราไอ้ตัวที่ใกล้เคียงแอนทิโลปที่สุดเนี่ยก็เห็นจะเป็นพวกกวางผากับเลียงผานะครับก็ประมาณเนี้ยเนาะ พอก่อนเดี๋ยวจะเป็นคลิปรวมแอนทิโลปไปอีกนะครับเรากลับเข้ามาคุยกันเรื่องประเด็นหลักของคลิปนี้กันดีกว่าเนาะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับตัวแอนทิโลปที่เราจะมาเจาะจงก็คือแอนทิโลปที่อยู่ในสกุลออริกซ์นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะเขาขอเรื่องตัวออริกซ์เกมบอกมานะครับซึ่งในสกุลออริกซ์เนี่ยมันมีแอนทิโลปอยู่4สายพันธุ์นะครับปัจจุบันนี้ที่ยังเหลืออยู่นะก็จะมีเจ้าออริกซ์อาหรับออริกเขาดาบออริกซ์อาฟริกาตะวันออกแล้วก็ตัวออริกซ์เกมบอกนั่นแหละนะครับตัวออริกซ์เกมบอกเนี่ยนะคือตัวใหญ่ที่สุดแล้วในแก๊งนี้นะครับชื่อแม่งอะไรก็ไม่รู้เกมบอกเกมบอกกูนึกว่ายี่ห้อรองเท้า <laughs> จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของสัตว์พวกนี้เนี่ยนะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับมันก็เป็นสัตว์ที่อยู่ตามทุ่งหญ้าตามทะเลทรายแหละโดยเฉพาะทางโซนอาหรับเนี่ยนะโอ้โหแห้งแล้งเห็นอย่างนี้แล้วปากกูแห้งแทนเลยโดยลักษณะอัตลักษณ์ของสัตว์ชนิดนี้ที่เราเห็นกันง่ายๆเนี่ยนั่นก็คือรูปทรงของเขาพวกมันที่มีความยาวแหลมเฟี้ยวเนี่ยนะครับโอ้โหเห็นแล้วเสียวเลยเนาะแทงไส้แตกได้เลยเนี่ยนั่นแหละนะครับบวกกับขนาดตัวอันใหญ่โตแล้วก็แข็งแรงทรงพลังเนี่ยนะไอสัตว์ชนิดนี้เนี่ยเอาลงยากพอสมควรเลยนะครับเวลาจะล่าพวกนี้เป็นอาหารเนี่ยสัตว์นักล่ายังต้องคิดแล้วคิดอีกเลยนะถ้ามันวิ่งหนีเนี่ยโอเคอยู่พอจับได้ไม่โดนสวนแต่ถ้ามันตั้งท่าแล้ว กูเตรียมตัวเลยโอ้โหพี่จีต้าดีนะที่พี่ผอมเนี่ยเข้าทรงเขาแกพอดีเลยถ้าอ้วนอีกนิดนึงนี่มึงโดนกระซวกแตกแล้วเนี่ย รู้กันพอสังเขปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะนะขอไล่จากสายอาหรับก่อนเลยนะครับอยู่บนทวีปยูเรเซียเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปแอฟริกาทีหลังเนาะเจ้าอาหรับออริกซ์หรือว่าเจ้า Arabian ออริกซ์เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแก๊งออริกซ์หรือว่าแก๊งแอนทิโลปที่อยู่ในแถบทะเลทรายเลยนะครับทะเลทรายจริงๆนะดูรายชื่อแถบประเทศที่มันอยู่ดิอิรักปาเลสไตน์ซาอุดิอาระเบียเงี้ย อยู่ได้ยังไงวะแต่อีพวกนี้ดันอยู่ได้นะครับทั้งที่ตัวเองไม่มีหนอกเหมือนอูฐเนี่ยถือว่าเป็นแอนทิโลปสายพันธุ์หนึ่งที่ปรับตัวได้อย่างสุดโต่งเลยนะครับในการอยู่ในสภาพที่แห้งแล้งแบบนี้นะโดยไอ้เจ้า Arabian ออริกซ์เนี่ยนะครับพวกมันจะหากินในเวลากลางคืนที่อากาศมันไม่ร้อนมากนะครับเพื่อประหยัดพลังงานประหยัดการเผาผลาญอะไรประมาณเนี่ยในช่วงกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่เฉยๆนอนใต้ร่มไม้อะไรเงี้ยนะครับโอ้ทะเลทรายนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยกลางวันนี้ร้อนตับแตกส่วนกลางคืนนี่ก็หนาวจนหำหดหมดเลยนะครับ <laughs> ในช่วงกลางคืนในไอ้พวกนี้มันก็เลยต้องขยับตัวออกมาหากินนะครับเพื่อเพิ่มอุณหภูมินั่นเองนะส่วนเรื่องของการดื่มน้ำนี่โอ้โหอย่างที่ว่าเลยนะครับหาดื่มยากอยู่แล้วนะน้ำเนี่ยแต่ถ้ามันดื่มแต่ละทีมันก็ดื่มได้เยอะนะครับเจ้าออริกซ์พวกนี้เนี่ยก็ชีวิตประมาณคล้ายๆอูฐแหละนะแต่มันไม่มีหนอกเท่านั้นเองแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเขาว่ากันว่าอีพวกนี้เนี่ยไม่ต้องดื่มน้ำเลยก็ได้นะครับได้ความชื้นจากอาหารที่มันกินอะไรประมาณเนี้ยว่าก็ว่านะอยู่ทะเลทรายก็เอาชีวิตรอดลำบากอยู่แล้วเนี่ยยังต้องมาเจอพวกมนุษย์นักล่าอีก เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้ว Arabian ออริกซ์เนี่ยนะเคยเกือบสูญพันธุ์มาแล้วนะครับแม่งโดนแขกแถวนั้นล่าซะเฮี้ยนเลยในธรรมชาติเขาว่าช่วงนั้นเนี่ยเหลือกันแค่หลักร้อยเองนะครับแต่ปัจจุบันนี้เขาก็มาเพาะกันแล้วแหละแต่ในธรรมชาติก็ยังเหลือน้อยอยู่ดีนะ สายพันธุ์ต่อไปขเถิบลงมาหน่อยเกือบอาฟริกาละจะอยู่ทางโซนอาฟริกาทางเหนือนะอีตัวขาวสีไม่เหมือนเพื่อนนี้ก็คือเจ้า Scimitar ออริกซ์ หรือว่า ออริกซ์ เขาดาบนั่นเองนะครับโอ้อีตัวนี้สถานะแย่กว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับเพราะในป่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะ <laughs> เขาเพิ่งมาปล่อยไม่กี่ร้อยตัวกลับสู่ธรรมชาติเนี่ยหลังจากเอามาเพาะในที่เลี้ยงนะครับสายพันธุ์นี้นี่ยิ่งมีประวัติยาวนานเลยแหละตั้งแต่สมัยอียิปต์ตั้งแต่สมัยกรุงโรมนู่นนะครับโดนจับมาจี่ไฟบูชาพระเจ้าอ่ะ <laughs> เอาเข้าจริงๆออริกสายพันธุ์นี้ก็เป็นออริกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่อยู่ในเขตร้อนร้อนโคตรพ่อโคตรแม่ตับแลบไฟไหม้หมดเลยนะครับถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ปรับตัวอยู่ในเขตร้อนได้ดีมากๆเลยนะเพราะอีสายพันธุ์นี้เนี่ยพวกมันสามารถปล่อยให้อุณหภูมิร่างกายของมันขึ้นได้ถึง 46 องศาเลยนะครับถ้าเป็นมนุษย์นี่ชักตายแล้วแถมอีพวกนี้ก็ไม่ต้องดื่มน้ำได้ตลอดปีเลยด้วยซ้ำนะ <laughs> ตับไตมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ได้ความชื้นจากอาหารเหมือนกับสายพันธุ์ที่แล้วนั่นแหละนะครับวันดีคืนดีหิวน้ำก็กินเยี่ยว <laughs> เค็มแปลมแปลมนั่นไงเผลอไม่ได้มาเนิบๆปั่นใส่คนดูอีกแล้ว <laughs> มันชิมเยี่ยวไม่ใช่กินน้ำนะครับมันชิมเยี่ยวในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับเพื่อพิสูจน์กินว่าตัวไหนพร้อมผสมพันธุ์แล้วอะไรประมาณเนี้ยนี่โอ้ยแต่แม่งหน้านี่ให้จริงโอเคเราไปดูสายต่อไปที่มันชุ่มชื้นขึ้นมาหน่อยดีกว่าแห้งแล้งซะเหลือเกิน2ชนิดแรกเนี่ยกระเถิบลงมาทางโซนอาฟริกาตะวันออกนะครับเจ้าตัวนี้นะก็มีชื่อว่าออริกซ์อาฟริกาตะวันออกหรือว่าออริกไบซานั่นเองนะครับอีตัวนี้จริงๆแล้วเหมือนออริกซ์เกมบอกเลยเหมือนเกมบอกซะเกือบทุกอย่างเลยนะครับเคยเป็นชนิดย่อยของเกมบอกมาก่อนด้วยนะแต่ปัจจุบันนี้แยกเป็นของตัวเองแล้วไม่รู้นักวิทยาศาสตร์มันไปพิสูจน์ DNA อะไรกันตรงไหนนะครับแต่โอเคก็ถือว่าแยกก็แยกแล้วกันเนาะเนี่ยเปรียบเทียบเกมบอกกับออริกไบซาดูดิ กูแยกไม่ออกเลยนะเนี่ยสำหรับปัจจุบันนี้สายพันธุ์นี้เนี่ยจะเจอได้แค่ในเขตอนุรักษ์แซมบูโรในประเทศเคนยาเท่านั้นนะครับนอกนั้นสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว โอเคตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่นั่นก็คือเจ้าออริกซ์เกมบอกหรือว่าเกมบอกนั่นเองนะครับโดยพี่เกมบอกพระเอกของคลิปเราวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วพี่แกเนี่ยเป็นสายแอฟริกาใต้นะเป็นคนใต้เลยนี่แหลงดงแดงยัดๆเลยตัวนี้เนี่ยจะเจอแถวประเทศแอฟริกาใต้แถวนามิเบียแถวบอตสวานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พื้นที่ที่พี่แกชอบอยู่กันเนี่ยก็จะประมาณทะเลทรายนามิบทะเลทรายคาลาฮิลีอะไรประมาณเนี้ยนะครับโซนนั้นก็อย่างที่เห็นต้นคลิปแหละไปไฟกับสิงโตไปไฟกับไฮยีน่าไปไฟกับหมาในอะไรประมาณเนี้ยโดยสายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นออริกซ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับตัวผู้เต็มวัยจริงๆเนี่ยนะ200กว่าโลก็ถึงนะครับ และความสูงเนี่ยแค่กีบเท้าถึงหัวไหล่นี่ก็เมตรกว่าแล้วนะครับเมตรประมาณเมตร30เมตร40แล้วถ้านับไปถึงปลายเขาด้วยก็สูงกว่าคนอีกอะแต่มันจะสูงแค่ไหนมันก็ไม่พ้นลูกตะกั่วอยู่ดีเนาะ <laughs> ด้วยอุปนิสัยของสัตว์จำพวกนี้เนี่ยนะครับที่พวกมันเป็นสัตว์สังคมชอบอยู่รวมตัวกันเป็นฝูงๆประมาณ 30-40 ตัวต่อฝูงเนี่ยนะแล้วก็บวกกับชอบอยู่ตามทะเลทรายที่โล่งแจ้งเนี่ยแถมสีมึงนี่ก็ไม่กลมกลืนกับหาเหวอะไรให้พรางตัวกันเลย <laughs> ก็อย่างที่คิดนั่นแหละนะครับมนุษย์ถือกระบอกปืนไปก็สอยเอาได้ง่ายๆอ่ะนะก็เรียบร้อยอ่ะนะครับเกือบสูญพันธุ์กันเลยทีเดียวนะแต่สำหรับเกมบอกสมัยนี้ก็ไม่เป็นไรเขากลับมาล่ากันได้แล้วนะครับเพราะว่ามันขยายพันธุ์กันได้เยอะแล้วปัจจุบันนี้เป็นหลักแสนแล้วนะครับประชากรในป่าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนแถวนั้นจะใจร้ายกันซะหมดนะครับคนใจดีที่เขาช่วยนำพวกนี้มาเพาะพันธุ์นำมาเลี้ยงดูแล้วก็ปล่อยกลับคืนธรรมชาติก็มีเยอะแยะอยู่นะก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับที่ยังมีสัตว์พวกนี้ตัวเป็นๆเหลือให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ดูกันบ้างนะครับแต่ก็คงปฏิเสธไปไม่ได้เลยนะครับว่าชีวิตของสัตว์โลกเกือบทุกสายพันธุ์เนี่ยมันอยู่ในน้ำมือมนุษย์จริงๆแหละจะเพิ่มจำนวนก็ได้จะลดจำนวนก็ได้ไง <laughs> เอาเป็นว่าผู้ชมทางบ้านก็สอนลูกสอนหลานดีๆแล้วกันนะครับสอนให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอย่างจำกัดอย่างคุ้มค่าละกันเนาะเอาเป็นว่าสำหรับรายการวิชาเกินสัตว์โลกอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ